แต่ถ้าพวกเราจบจากโรงเรียนนี้ไปแล้วอะ
พบเพื่อนใหม
เราก็คงจะคิดถึงช่วงเวลาดีๆแบบนี้เหมือนกันเนาะ
่ ซึ่งอาจ ไม่มีใครเข้าใจเราเหมือนเพื่อนคนเดิม
ไม่คิดถึงยังไงไหวอะ ขนาดหนังมาเวลที่ว่าทรหดอะยังไม่เท่าชีวิตม.ปลายพวกเราเลย
กว่าจะรัก เท่าวันนี
ตอนเห็นหน้าพวกแกครั้งแร้กอะ
กว่าจะมีคนมาเข้าใจ
ฉันคิดแต่ว่าคงไม่ต้องทนเห็นหน้าพวกแกนานหรอก
ต้องใช้เวลา
ไม่คิดเลยว่า เราต้องมาร่วมหัวจมท้ายกันขนาดนี้
ใช่เพียงมองตากันเมื่อไร อยากจะคิด ต้องจากกัน
กูอาจจะสร้างปัญหาไว้พวกมึงเยอะนะ
เป็นแค่ฝันแต่ความจริงนั้น
แต่กูขอพูดตรงๆเลยแล้วกัน
เรายังอยู่เคียงข้างกัน
กูดีใจนะเว้ย ที่อย่างน้อยในชีวิตกูเนี่ย ก็มีเพื่อนแบบพวกมึงอะ
ฉันด้วย เรื่องที่เป็นกันทุกสุขด้วยกันหัวเราะร้องไห้ด้วยกัน นานเท่าไหร่ ฉันไม่เคยลืมตอนเธอวันที่เรายิ้ม วันที่เธอรักภาพวันและคืนเหล่านั้นจะยังงดงามไม่เคยเปลี่ยนไป ยังคงเป็นดังเหมือนกับเมื่อวานอยู่ในส่วนลึกความทรงจำ
ไปจ้าไปจ้า
แตกต่างกัน แค่เพียงในตอนนี้
แกสองชิ้นเหอะ
ไม่เห็นไอออม
ฉันนั้นไม่ได้มีเธออยู่
วันนี้เรามากินก๋วยเตี๋ยวครบทั้ง
ข้างๆเหมือนวันที่เราเคยเดินข้ามผ่าน
8 คน
ทุกๆสิ่ง ทุกๆอย่างมาด้วยกัน นับเป็นช่วงชีวิตที่ดีที่สุดแม้เป็นแค่เพียงเวลาสั้น
ก็แค่เพื่อนกัน
ๆที่เคยเผชิญกับฉัน
ไม่ว่านานเท่าไร
และ เธอ
ก็เพื่อนกัน จะสนิทหรือไม่ก็เพื่อนกัน
เรื่องความฝัน
เพราะแค่หลับตาลง
เพื่อจากวันนั้น
เรายังคงเป็นเหมือนเดิม
จะเคยได้สมด้วยกันที่อยู่
อันนี้เราอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตา8 คน
แล้วของเขาล่ะ
ฉันนั้นยังคงเก็บไว้วันที่ไม่ลาถ้อยคำที่บอกใจภาพวันและคืนเหล่านั้นจะยังงดงามไม่เคยเปลี่ยนไป
นี่เราจะมาดมกัน
ยังคงเป็นดังเหมือนกับเมื่อวานอยู่ในส่วนลึกความทรงจำแตกต่างกัน
เอาเส้นเล็กหมูดิบค่ะ
แค่เพียงในตอนนี้ ฉันนั้นไม่ได้มีเธออยู่ข้างๆเหมือนวันที่เราเคยเดินข้ามผ่าน ทุกๆสิ่ง ทุกๆอย่างมาด้วยกัน นับเป็นช่วงชีวิตที่ดีที่สุดแม้เป็นแค่เพียงเวลา สั้นๆ ที่เคยเกิดขึ้นกับฉัน เพราะเธอ
ตั้งฟิลเตอร์เลย เออ นี่ตาเป็น ไอ้นี่ก็อยู่ อ๋อลุกขึ้น อันนี้เราก็มาห้องแล้ว ไปไปไป นี่ดูความ รุงรัง โอ้ยไปเถอะ ใครมาแพนมา ก่อน present นี่คือสภาพก่อน present นะคะทุกคน อายก่อน present
ฉันนั้นไม่ได้มีเธออยู่ข้างๆเหมือนวันที่เราเคยเดินข้ามผ่าน ทุกๆสิ่ง ทุกๆอย่างมาด้วยกัน นับเป็นช่วงชีวิตที่ดีที่สุดแม้เป็นแค่เพียงเวลาสั้นๆ แต่ก็เคยเกิดขึ้นกับฉัน เพราะเธอ